ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับพี่เปี๊ยกกับรายการพี่เปี๊ยกฟ้าเปิดนะฮะวันนี้มาแนวใหม่ฮะมากันแบบเร็วๆเลยนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกมของค่าย PG และวันนี้เกมเดิมและเกมยอดฮิตนะฮะเกมในตำนานคือ Mahjong Ways นะฮะวันนี้พี่เปี๊ยกเริ่มต้นด้วยทุน 3,500 และ bet start ไปที่ 12 วันนี้เรามาดูวิธีการขยับ bet ยังไงให้อยู่รอดนะฮะ
บ่อน้ำมันนะเกมนี้
บ่อน้ำมันเหมือนเดิมครับ
โอ้โห เอาดีเป็นเกมเกมไป
ใช่ครับ
เราจะต้องเป็นกูรูในเกมมาจองเวให้ได้
ถูกต้องเราต้องเจาะเกมเพราะว่าเราทดลองเล่นมาเกือบทุกเกมแล้วนะฮะแล้วเกมนี้คือผลตอบรับดีที่สุดนะฮะตามสถิตินะฮะ
เจ้าจริงว่ะเปียก สุดยอด
ก็ทำให้ดูกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังได้อยู่นะฮะ
ก็ยังแจกอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าตอนช่วงไหนที่มันไม่แจกนี่พี่เปี๊ยกก็จะบอกว่าเฮ้ยเกมนี้ก็พักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนต้องรอรอบมัน
พักก่อนเดี๋ยวกูเอาตัวเข้าไปแลกให้
ใช่ก็เดี๋ยวพี่เปี๊ยกก็ตัวไปเจ็บให้ฮะ
เออ
เจ็บจริงไม่มีตัวแสดงแทนนะครับ
เออ ใครอยากรู้ว่าช่วงนี้แตกไม่แตกเนี่ยต้องเข้ามาดูช่องพี่เปียกเขา เขาจะสืบข่าวมาให้ตลอดข่าวสารวงการนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะก็มีน้องๆเพื่อนๆที่เป็นนักปั่นก็หลายคนนะฮะที่เขาก็บอกกันมาตามสถิติก็ตามนี้นะฮะ
ยังเงียบๆอยู่นะ
อย่างเงียบๆครับก็ไปเรื่อยๆฮะ
ทุนเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ทุน 3,500 ครับ
เฮ้ย35ก็โอเค
ใช่ครับ
โอ้เยอะนะ
เยอะฮะ
bet 12มาก่อนก็ค่อยไล่ bet ใช่ไหม
ใช่ครับค่อยๆไล่ bet ครับคือดูซองก่อนฮะเหมือนเรือออกจากฝั่งนี่ต้องดูทิศทางลมฮะถ้าลมเข้าดีเราค่อยกางใบฮะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าลมไม่มีก็ชะลอชะลอก่อนเดี๋ยวไปเจอพายุครับ
อ่า แล้วถ้าสมมติแบบพันจาก3,000ไปเหลือร้อยหลักร้อยแล้ว
หลักร้อยก็ต้องสู้ต่อไปเปลี่ยนไปทำทุนน้อยถ้าบ้าบอจริงเชียว
<laughs>
มันไม่ใช่ครับ
แสดงว่านู่นเลย ใบหัก
ใบหัก
ใบหักไม่
ใบหักไม่พอไม้พายตกน้ำอีกไอ้เหี้ยก็ต้องเอามือพัดโอ้โห
<laughs> หมดนะนะหมดใบหักมือพายเอา
หมด ก็จริงๆก็เคยนะจริงๆถ้าบอกว่าไม่เคยเป็นอย่างนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนต้องเจอ
เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ว่า
คือเคยขนาดเหลือแบบไอ้เหี้ยแบบ50 บาทอะ ปั่นมาหมดนะเหลือ50 บาทแต่แม่งแบบฟื้นอะ
อืม อืม
คือทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะฮะในเกมฮะ
ใช่ ผมเคยนะ เหลือ9 บาทสุดท้าย
แล้ว
รอดกลับมา
รอดกลับมารวยเลย
บวกมาอีก 2 เกมบวกกลับมา4-5 พันอยู่
ฮะ
จริง
เล่นขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับเนี่ย
เออ ใช่เป็นไปได้จังหวะมันมาปุ๊บมันก็
ใช่ใช่อันนี้ผมเชื่อนะจังหวะเป็นไปได้จริงจังหวะแบบพอเราได้จากเหลือเล็กๆน้อยๆใช่ป่ะพอเพิ่มขึ้นมาปั๊บเราก็เพิ่มขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ จังหวะมันแจกอะนะทำอะไรมันก็แจก
ใช่จริงๆจริงๆแบบบางวันเนี่ยเล่นเกมอะไรแม่งก็แตก
อืม
ผิดกับบางวันถ้าฟ้าไม่เปิดนะฟ้าปิดปั๊บเนี่ยโอ้โหทุน10,000ก็หมดครับ
หมดแต่ก็จริงๆผมอะเวลาจะเล่นเกมอะไรผมจะชอบมาดูเนี่ยว่าใครเขาช่วงนี้ใครก็แตกดีเกมไหนอะไรยังไงพอดูเสร็จเนี่ยก็ไปลองทำตามก็ work นะ
ใช่ก็ตามติดตามข่าวสารจริงเพราะมีนักปั่นมืออาชีพหลายคนนี่เขาก็มีกลยุทธ์เทคนิคต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะฮะก็สายดูเอาใช้วิจารณญาณ
ใช่ อืม แต่สำหรับช่องเราก็จะสอดแทรกเทคนิคไปพร้อมกับความบันเทิงด้วย
ใช่ครับใช่ครับคือก็จะ
สนุกสนานไปคนดูเขาจะ enjoy ไปกับเราด้วย
ใช่ ใช่คือเราจะก็ไม่เกมจ๋าไปจะไม่แบบกลยุทธ์อะไรมากไป
ใช่
ก็จะมันก็จะไม่ฮามากเกินไปแต่มีบวกผสมกันไปฮะเป็นวาไรตี้มากกว่านะแต่มีสาระนะฮะ
เออ ก็ดี บางคน บางคนเสียบางคนได้บางคนก็มีหลากหลายแต่ว่าอย่างน้อยมาช่องนี้ก็ได้รับความบันเทิงกลับไปก็ยังดี
ใช่ ใช่นี่สักพักเดี๋ยวจะเล่าเรื่องผีด้วยนะฮะเปิดสล็อตไปด้วย
ครับใช่
ใช่ไหมเอาไม่ใช่
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแนวบ้างครับ
ไม่ใช่รายการผีนะฮะหรือทำแบบ
เออผัดกันเล่าเรื่องผีบ้างปั่นไปด้วย
หรือจะแบบรับปรึกษาปัญหาชีวิตแบบพี่อ้อยพี่ฉอดก็
เออใครมีปัญหาชีวิตก็ลองทักเข้ามานะ
ใช่
พี่เปียกเขาปัญหาเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเขาคุยให้เขาคุยให้ตอนนี้
โอ้ โอ้ เออ
เออ
ช่วงนี้กลัวตัวกูยังไม่รอดเลยครับ
เออเมียเขาเยอะใครอยากถามเรื่องปัญหาความรักอะไรเนี่ยพี่เขาสตาร์ทเลยวงการแบบนี้
อ๋อ ใช่ฮะโอ้เมียเยอะเลยเหรอครับ
พี่เปียกเขารูปหล่อเมียเพียบ
โอ้เมียเช่าครับ <laughs> เมียเช่าปัญหามีอย่างเดียวคือตังค์ครับ
<laughs> โอ้เช่าอย่างกับพระเลยนะ
เออเช่าแม่งหมดอะ
โอ้ พูดซื้อมันน่าเกลียดอะนะเดี๋ยวบาปเดี๋ยวบาปพูดว่าซื้ออะ
ใช่ ใช่ เราเช่าดีกว่าครับ เพราะถ้าเราเช่ามาเราก็คืนเราหมดเวลาเช่าเราก็คืนใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับใช่ เราไม่ได้ทำการซื้อขายอะไรกันใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ
อืม
ซื้อมันแพงด้วยแหละครับมันเช่าดีกว่าครับ
ครับ ครับ
จะเป็นรายวันรายเดือนก็ว่ากันไปนะ
หรือรายชั่วโมงก็ได้ก็ยังดี
ใช่ไม่เหมือนป๋าซันนะเขาแบบเช่าเขาชอบเช่าเขาเป็นรายเดือนฮะ
ค้างคืนค้างคืน
ไม่ค้างคือเห็นเช่าเป็นเดือนเป็นปีด้วย <laughs> เช่าเป็นปีด้วย
<laughs>
สักพักก็เดี๋ยวทำสัญญาตลอดชีวิตครับ
ครับยาวๆ
โอ้ยาวไปไม่น่านั่งหัวงอกเลยเนี่ยครับ
เรียบร้อย <laughs> ไปไหนก็ไปไม่ได้ ไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
เพื่อนเขาไปไหนกันฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำเรานั่งติด
เออ จะชวนเที่ยวทีก็บอกว่าโอ้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจวันนี้พูดตรงๆก็ไม่กล้ากลัวอาย
<laughs> อายเพื่อนอายเพื่อน
ไอเราก็มองไอ้เหี้ยฝนมันฟ้าฝนก็ไม่มีเขาไอ้เหี้ยฟ้าฝนอะไรวะ
<laughs> อืมต้องมีบ้างอย่าให้ผมต้องออกอาวุธ
บ้าบอ <laughs> คุณออกไม่ได้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยพลาดอะไรครับ
<laughs> เออ
นี่ตอนนี้เราขยับเบสมาที่20นะฮะกลับมาที่เกมสักนิดนึงนะฮะ
โหแข่งมาว่ะ ดูเดือดนะเนี่ยเริ่มมาแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยมันเริ่มมานะ
ใช่พอคือจังหวะพอเราเบสราคาเดิมใช่ไหมพอมันเริ่มหายปั๊บเนี่ยเราก็ขยับขึ้นมาปรับขึ้นไป
เรา อืม
เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ฮะเหมือนให้ระบบมันอะไรเงี้ยให้มันขยับให้มันเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วฮะ
อืม แต่ถ้าดูมันเงียบๆเนี่ยเราก็ลด bet นะ
ใช่ครับลดได้เพิ่มได้แล้วแต่ตามอัธยาศัยเลยฮะไม่มีเทคนิคตายตัวนะฮะ
ใช่ ใช่
แต่เราก็อาศัยการอ่านใช่เราต้องอาศัยการอ่านเกมเอามากกว่า
save ทุน save ทุน ได้อยู่นะถ้าเห็นพี่เปียกได้ตลอดนะเกมนี้
ได้เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบเลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยจังหวะเพิ่ม bet ลด
ใช่เอาเงี้ย
bet
100% เนี่ยผมตีให้เลยอะเอาอย่างแบบนั่นเลยครับ 80% ผมได้อะ
อืม
20% นั่นคือโอเคมันไม่ได้จริงมันพลาดจริง
แต่จริงๆแล้วอ่ะเล่นเป็นเกมๆเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
ใช่เรารู้ logic
เรารู้ไง
รู้ logic มันเนี่ยฮะ
เรารู้ความเข้าใจของเกมเรามีตรรกะเรารู้สึกว่าเราควรต้อง bet ต้องลดต้องอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะ
ใช่ ใช่แต่บางคนเล่นหวานไปหลายเกมทีก็เจ็บนะฮะ แต่ที่สำคัญ
ผมคนหนึ่งนะ
เล่นเกมเนี่ยพูดถึงมันต้องมีทุนนะฮะทุนในการที่แบบว่าสมมติทุน100เนี่ยทุน100เราโดนไปสัก30แล้วเล่น3ไม้ไม้ละ 30% 30% ใช่ไหม
อืม
เผื่อไว้มันยังมีโอกาสกลับตัวได้ไงแต่ถ้ามาโอ้โหมันให้50
ใช่
บาทอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะแต่อย่าง
นั้นพึ่งดวงมากเกินไป
ใช่อย่างพี่เปี๊ยกนี่ส่วนใหญ่ที่พี่เปี๊ยกชอบเล่นเนี่ยก็จะแบบประมาณฝาก1,000อ่ะ1,000 2,000นี่กำลังดีครับมีโอกาสกลับตัวได้
1,000ก็สตาร์ทจาก10 บาท
10 บาทก็ได้นานเนี่ยพอมันมาก็ขยับขึ้นไงใช่ไหม
ก็ ใช่ แต่บางคนนะเคยเห็นนะ ไปเล่นแป๊บหนึ่ง10 20ไม้พอไม่ได้เลิกพอไม่ได้เลิกจริงๆแหละตรงเนี้ยมันเหมือนเอาเงินไปทิ้งนะ
ใช่ ใช่ ใช่ก็อย่างที่พี่เปี๊ยกบอกไว้ตลอดเลยครับว่าแพ้เป็นผ่านไอ้แพ้เป็นฐานถ้าผ่านก็เป็นเพชรไงฮะเราต้องอดทนนิดนึงฮะมันไม่ใช่กด3ทีปั๊บมันจะแตกเลยมันเป็นไปได้แต่โอกาสมันน้อยฮะ
ป๋าเคยหาค่าเฉลี่ยนะมันจะอยู่ที่50 ถึง 80เนี่ย ช่วงเนี้ย
อืม
เป็นช่วงที่ถ้าไม่มาเนี่ยก็ค่อยมาวิเคราะห์อีกว่ามันสงสัยมันไม่แจกละ
ใช่ครับ
แต่มา20ไม้แรกเนี่ย แต่ก็ต้องอุ่นเครื่องไปก่อน ถ้ามันมาเลยก็ดี มาเลยกำไรแน่นอน
ใช่ แล้วก็ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่อยากตามพี่เปียกไปเล่นเกมนะฮะก็กด QR code สแกน QR code ด้านหน้าไปเลยนะฮะแล้วก็ลิงก์ด้านล่างที่พี่เปียกปักไว้นะฮะตามมาเลยฮะเกมของค่าย PG77TH ฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายโปรโมชั่นที่น่าสนใจก็คือโปรสมาชิกใหม่รับ 50% นะฮะโอ้โหเขาแจกกันจริงๆฮะกดเข้าไปเพื่อรับเครดิตฟรีได้เลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็มีโปรชวนเพื่อนนะฮะรับยอดเสียของเพื่อนสูงสุด 10% นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะคือเหมาะกับทุกคนเลยนะฮะก็ลองเข้าไปดูนะฮะกดที่ www pg77th หรือว่า QR code ด้านหน้าหรือว่าลิงก์ที่พี่เปียกปักไว้ด้านล่างไปสมัครกันเลยด่วนนะฮะตอนนี้เขารับจำนวนจำกัดนะฮะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe นะฮะก็รีบกด subscribe ของช่องพี่เปียกได้เลยนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมของการเปิดเพจปีหน้าพี่เปียกจะมีเพจ Facebook ให้แฟนๆกลับเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็รับเครดิตกันนะฮะมีโปรโมชั่นมากมายครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ เหมือนตอนเล่นแรกๆนะตอนหัดเล่นแรกๆนะโอ้โหแบบ คือจับอะไรก็เข้าอะปัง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 
ใช่
คือทำคลิปมา3นาที2นาทีเงี้ยแตกยับจริงฮะแต่ช่วงหลังๆนี่พูดตรงๆนะมันก็แบบมันก็มีโอกาสแหละแต่ว่ามันก็น้อยนะฮะ
ใช่ บางทีมันอาจจะเหวี่ยงไปเกมอื่นก็ได้ไงอุ้ยมาแล้วเนี่ย
ใช่อ้าวโอ้โหนี่ไงเห็นไหม
เรียบร้อยโอ้โหสี่ตัว
นี่ไงฮะถ้าเรา อดทนรอมันก็จะอย่างนี้แหละฮะ
สี่ตัว
คือเกมเนี้ยสิ่งที่เรามุ่งหวังที่สุดคืออะไรฮะคือ free spin ใช่ไหมฮะ
ใช่12 รอบ
ใช้ว่า free spin นี่ได้หนักจริง มาดูกันครับ
มาโอ้โห
ปั๊บโอ้โห
เรียบร้อยชุดนี้
เนี่ยทั้งแผงเห็นไหมครับ
อือหือ
บอกแล้วคุ้มค่าที่กับการรอคอย
แผงโอ้โห คูณ10
ค่อยๆมาโอ้โห
โอ้โห คูณ10
ใส่แตกครับ
โอ้โหคูณ10ยาวๆ
บอกแล
โอ้โหเดือดมาก้
วบอกแล้วเดี๋ยวรอจังหวะนี้แหละ
3,000ไม้เดียว
รอจังหวะนี้แหละครับบอกแล้วถ้ารอได้สิ่งดีๆมันก็จะมาเองครับ
อือหือ รวยเละคราวเนี้ย
ยาวต่อไป
โอ้โห
โอ้
ได้หนักมาแล้วอะนะ
เอ้า ใช่อันนี้ก็ต้อง
จังหวะเกมมันก็ประมาณเนี้ย
ใช่ก็ต้องทำใจอาจจะได้น้อยลงแต่ว่าก็จะได้อยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าจะไปแตกขนาดพันกว่านี่มันก็มีโอกาส
อืม ไปหวังแบบไม้ละ3,000 3,000มันก็เวอร์เกินไง
ใช่ใช่ใช่ ไม่งั้นเกมมันคงอยู่กันไม่ได้แล้วฮะ
ใช่ครับต้องดูจังหวะที่ มาก็ยังได้เรื่อยๆก็โอเค
ได้นี่อันนี้ก็มาแล้วเนี่ย 40ก็ยังเอาฮะเอาหมดครับ
โอ้โห
มาเรื่อยครับ มาหนักๆอีกสัก
สี่ไม้
บัฟเขาให้ ถ้าอย่างนี้ทำใจแล้วฮะ
อือหือเรียบร้อย
ไม่เป็นไรถือว่าเราโอเคแล้วสำเร็จแล้ว
มันก็ยังพอได้อยู่
เฮ้ยอันนี้ได้นะนี่บึ๊บ
อือหือ
เห็นไหมครับทีเดียว
เรียบร้อย
ต่ออีกพังโอ้โหพังสิครับอย่างนี้
แผงอือหือ โอ้โหไม่มีวายละ
จบ
เรียบร้อยโอ้โห
อิ่ม
กำไรเท่าไหร่
อิ่มอร่อยครับเดี๋ยวดูกันดูได้เท่าไหร่ฮะ ทั้งหมดเราได้ 4,000
โอเค
จากทุนเท่าไหร่นะ 3,000 นะ 3,500 3,500 กำไรเท่าตัวฮะยังไงท้ายคลิปนี้ก็ฝากเด็ดดีๆไว้ฮะท่านเล่นได้แล้วก็เลิกนะฮะอย่าไปซุยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด
เออ work จริงว่ะ work work work
Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ bye bye